อ๋อสวัสดีค่ะมื้อนี้ Thai Udon นั่นก็จะไปอั่นเอ่อตรวจโควิดอีกรอบเนาะค่ะเพราะว่าหลังจากที่ไปเที่ยวมาหลายที่เราผ่านมาสถานที่ต่างๆแล้วมีอาการไอมีเป็นเป็นหวัด แล้วก็ไปรับวัคซีนมา มันก็มีอาการมาอีกก็รุนแรงอีกก็เลยก็ต้องไปเอ่อตรวจเพื่อความมั่นใจก่อนสิไปเฮ็ดงานน่ะจ้ะเดี๋ยวเราไปกันไปตรวจกันเลยเนาะพอดีได้รับวัคซีนวันพฤหัสบัดนี้หลังจากวันศุกร์มาก็วันเสาร์ก็เริ่มอาการบ่ค่อยดีแบบว่าอ่อนเพลียง่วง วันอาทิตย์ก็ปวดหัวแล้วมีน้ำมูกไหลแล้วปวดปวดครั่นเนื้อครั่นตัวก็เลยว่าอาจจะเป็นผลข้างเคียงของอั่นเอ่อวัคซีน แต่ว่าเราก็สงสัยว่าเพราะว่าเราไปเที่ยวมาหลายที่ไปเพื่อความปลอดภัยของที่ทำงานแล้วก็อั่นคนในครอบครัวก็เลยตัดสินใจมาอั่นตรวจอีกรอบหนึ่งเนาะตรวจโควิดอีกรอบ ตอนนี้ก็มีอาการรู้สึกปวดหัวแล้วก็คล้ายๆเป็นหวัดเจ็บคอนี่แหละร่างปวดตามร่างกาย แต่เรามาตรวจเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้มั่นใจว่าเราบ่มีอิหยังได้ไปแพร่เชื้อต่อกับคนอื่นแล้วเราก็รักษาตามอาการไปเนาะแล้วก็ค่อยไปเริ่มงานตอนนี้เราก็มารอคิวอยู่นี่ประมาณอุ้ยยาวเลยออกมารออยู่ตามถนนเลย อันนี้นี่ก็มีคนที่เริ่มตรวจออกไปแล้วก็มีเรารู้สึกว่าคนตรวจโควิดหลายเลยมื้อนี้รออยู่นี่อาจสิเป็นคันประมาณยี่สิบสามสิบคันเนาะลำดับเราก็พอดีล่ะอีกสิบนาทีอีกสิบนาทีก็คิวของเราอะเรามารอก่อนเวลาแต่สงสารเด็กน้อยอยู่ตรวจนู้นไกลๆพุ่นเด็กน้อยเด็กน้อยตรวจในรถแม่ก็กอดไว้อยู่พุ่นนั่นแหละอือก็คิดว่าน่าจะใกล้เข้ามาแล้วเรื่อยๆรถน่าจะเลื่อนไปใกล้ละใกล้ใกล้เข้ามาละใกล้ละ
Hallo.
ฮัลโหล
Hva var navnet ditt?
เอ่อนิชากรสุริยะ
Hva tid klokka skulle du være her?
ทีทีห้าสิบสอง
Ja.
Ja เฮารอเจ้าหน้าที่เออที่เดี๋ยวก็เตรียมของมาละเพราะว่าเฮาบอกรายชื่อบอกบอกชื่อบอกเวลาแล้วก็พอดีเป๊ะตอนนี้สิบโมงห้าสิบห้าเวลาของเฮาสิบโมงห้าสิบสองเฮาเกินไปสามนาทีเพราะว่ามันมีคนต่อแถวหลาย คนต่อแถวคนมาตรวจหลายเฮาก็เลยช้าไปสามนาทีแล้วตอนนี้เพิ่นก็รอคิวยาวเฮาต้องออกมานี่เลย What?
Hei.
Hei.
Navnet ditt var?
Surya Nishakorn Surya.
Ja, og født?
Født eh, seksten null fire syttifem.
Ja.
Ja.
Det var helt korrekt.
Ja.
Det var halstest og nese etterpå.
Du? Ja. Ja, men er det greit jeg er filmer?
Ja, det går fint.
Ok, ja, takk.
Så skal jeg inn i halsen din først.
Ja.
Bare for godt opp. Flott. Sånn.
<coughs> Ja.
Det er litt ekkel. Og så inn i nesen din.
Er det med?
Glimrende. Sånn.
Ja.
Helse Norge tidligst i kveld, da. Kan logge deg på og finne svaret der.
Ja, takk. Ok.
Ja.
Eh, tusen takk.
Hæ?
Ja, tusen takk. Det var så mye å teste i dag.
Mange.
Ja, mange. Ja.
Det kommer, det tar seg opp.
โอเค Ha det. เอ่อโอ้เดี๋ยวตรวจเรียบร้อยแล้ว โอ้ยังเจ็บ เจ็บจมูก เจ็บ เจ็บจมูก เจ็บคอเฮิกสิหักเมื่อกี้เลยแต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดี จากที่เขาปล่อยคนไปเที่ยว เที่ยวพักร้อนช่วงช่วงซัมเมอร์เนาะบัดนี้กลับมาก็ว่าเปิดเทอมมันยังไงเลยตอนนี้ยอดการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างเร็วเลยค่ะ ก็เลยต้องมาให้การมากันป้องกันไว้ก่อนก็มาตรวจตรวจให้มันเจอ ถ้าเจอเราก็หยุดหยุดหยุดเชื้อหยุดหยุดการติดต่อสังคมแล้วก็รักษากันไป เอ้าตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่ตรวจเราก็ต้องกักตัวจนกว่าผลตรวจจะออก ถ้าผลตรวจออกก็คืนนี้ประมาณเย็นๆเราก็เข้าไปเช็คอยู่ในทางเน็ตเนาะว่าผลเป็นจั่งใดแล้วก็ก็ขอว่าขอให้ก็ขอให้ว่าเป็นแค่หวัดธรรมดาเนาะเพราะว่ามันก็เสียผลเสียหายหลายอย่างถ้าเกิดว่าเราติดมาเนี่ยทั้งโรงเรียนลูกชายทั้งที่ทำงานกับของแล้วก็ที่ทำงานสามีต้องหยุดเลย แต่ว่าคิดว่าก็น่าจะเป็นแค่ไข้หวัดเนาะเราก็ภาวนากันไป เพราะว่าเรื่องเรื่องจั่งซี้มันก็เกิดขึ้นได้หลังจากที่เราไปเที่ยวไปหาเลาะเที่ยวมาหลายที่เราก็บ่ฮู้ว่าเราก็ไปติดอิหยังบ่เราก็ตรวจเพื่อความมั่นใจเนาะเพื่อคนรอบข้างสิได้ปลอดภัยอ่าจั่งใดคลิปนี้ก็ขอสวัสดี แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ